ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ใน พื้นที่ที่เป็นค่อนข้างที่เป็นป่านะครับ แต่ว่า ผมว่าน่าจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวหรือว่า adventure สักหน่อยนะครับแต่ว่าบรรยากาศนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยว ผมจะให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศนะครับตรงสถานที่นี้ นะครับบรรยากาศที่เป็น กอไผ่นะครับอยู่ตรงบริเวณนี้ มีเถียงนา อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเป็นที่พัก เสร็จแล้วก็มีสระ น้ำ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็เป็นป่า อยู่ด้านโน้น โอ้เป็นป่า เป็นต้นไม้ นะครับสามารถที่จะให้เราเดินเป็น เส้นทาง adventure นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ทางที่น้ำไหลผ่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับน้ำก็จะเยอะหน่อยก็จะไหลผ่านตรงนี้เยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็น้ำไหล ไม่มากเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเถียงนา อันนี้เถียงที่อยู่ในป่านะครับแต่ว่าไม่มีนาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าไม่ใช่เถียงนาเถียงป่า ตรงนี้น่าจะมีปลานะครับแต่ว่าเรา ไม่ได้หาปลา ผมว่าน่าจะมีปลาอยู่นะครับ เส้นทางเดิน ค่อนข้างที่จะ สมบุกสมบันหน่อยนะครับ adventure ท่าหน่อย ครับผมเดินก็ต้องระวัง เนื่องจากว่าวันนี้ ไม่ได้เตรียมชุดในการท่องป่านะครับ ไม่ได้ คิดว่าจะมาเดินลุยป่า วันนี้ แต่ก็เลยทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ในสภาพของ บรรยากาศตรงบริเวณ ที่ตรงนี้นะครับที่เป็นป่า ลุยกัน ค่อนข้างที่จะยากนะครับในช่วงแรก ในช่วงที่หน้าฝน แต่ตอนนี้ก็ได้ตัด หญ้าแล้วก็ตัดไม้ไปในส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ช่องทางที่น้ำไหลนะครับ น้ำไหล ตรงนี้ถ้าเดินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นช่องที่น้ำไหลนะครับแล้วก็ขึ้นในภูเขานะครับตรงบริเวณนี้ ให้ท่านผู้ชม ชมนะครับเผื่อว่าตรงนี้ที่ตรงนี้จะเป็นอะไรต่อไปนะครับ นะครับจะเป็นทาง ขึ้นเขา ลูกเล็กนะครับ ส่วนทางเดิน ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นมีต้นไม้ ที่เรียงกันไปเลยนะครับ เวลาหน้าฝนฝนตกมาก็จะท่วมมาถึงที่บริเวณนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเดินมาได้นะครับ นี่ครับเถา วันที่เหลืออยู่นี่ก็น่าจะต้องใช้เวลานานหลายปีนะครับกว่าจะใหญ่ ก็อยากจะเก็บไว้ นะครับที่ เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับโดยที่เราไม่ได้ปลูกไว้นะครับ ส่วนบริเวณด้านบนนะครับถ้าเกิดว่าเราตัดต้นไม้เล็กๆออกนะครับก็เหลือต้นไม้ใหญ่ก็จะเป็น อีกจุดจุดหนึ่งนะผมว่านะครับน่าจะเป็นจุดที่ ได้บรรยากาศอีกที่หนึ่งนะครับที่ป่าแห่งนี้นะครับ นี่ครับทางเดิน ทางเดินก็พอที่จะให้เราได้เดิน ลุยป่าไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่รองเท้าดีๆหน่อย ผมว่าเดินลุยสบายเลยนะครับนี่บริเวณนี้ ครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยโหต้องเก็บไว้นะครับ กว่าจะ สร้างได้กว่าจะโตได้ ต้นไม้ที่เราไม่ได้ ปลูกเองขึ้นโดยธรรมชาตินี่เขาจะอยู่ได้นานนะครับมีความ ทนแดดทนฝน ไม่มีน้ำเขาก็อยู่ได้นะครับ ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า อาจจะลื่น แล้วก็อาจจะตกลงไปใน บริเวณที่เป็นน้ำนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เดินลุยป่า โอ้ ตรงนี้ก็จะเดินสบายสบายหน่อยนะครับ มันจะมีทางเดินที่สะดวกสบายแล้วก็เป็นทาง ที่เดินจะต้อง ลุยป่าหน่อย นะครับนี่ครับตรงทางขึ้น ที่จะไปด้านบน แต่ว่าเราจะไม่ขึ้นไปด้านบนนะครับ เราจะเดิน ตามขอบตะเข็บนี้ไปเรื่อย นี่ครับถ้าขึ้นไปด้านบนเราก็จะมองเห็นพื้นที่ที่อยู่ด้านบนนะแต่ว่าเราจะเดินลุย ป่าทางนี้ไปนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ครับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เราสามารถที่จะเดิน ได้สะดวกนะครับ ต้นไม้นี่ล้มแล้ว ไม่ได้ตัดไปใช้ทำประโยชน์ เราจะขึ้นเดินไปตาม ขอบสระนะครับ ตามแนวของกอไผ่นี้นะครับ ครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ผมว่า ก็คงจะ ได้บรรยากาศแบบ adventure อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดินชมป่าชมธรรมชาติ นี่ครับสระ น้ำที่ใช้เลี้ยงปลานะครับของชาวบ้าน กับเส้นทางที่เดินผจญภัยมาสักครู่นี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็มีสระน้ำเหมือนกันนะครับ เราจะมองเห็นบรรยากาศ ภูเขาที่อยู่ทางด้าน หน้านั้นนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับบรรยากาศตรงนู้นมีถนนเดิน มีถนนขับรถขึ้นไปหรือเดินขึ้นไปด้าน บนยอดเขาได้เลยนะครับ ทางเดินที่ก็มี หญ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติโหเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งหนามด้วย ทางเดินก็ต้องเดินแบบอย่างระมัดระวังนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับที่คลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมมาผจญภัย ในป่าเล็กๆนะครับ ต่อไปไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นป่ารกทึบหรือว่าเป็นป่า ขนาดไหนก็ คงจะต้องดูกันไปก่อนนะครับว่า ในบริเวณนี้ กับที่เป็นยอดหญ้าที่อยู่ด้านหลังนั้น ตรงนั้นนะเป็น ภูเขาเล็กๆนะครับที่ว่าเป็นจุดเนินสูงมาก สามารถที่จะชมบรรยากาศมองได้รอบๆด้านนอกของบริเวณ ที่แห่งนี้เลยนะครับ ครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมคลิปแบบธรรมชาติอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกัน ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ นี่ครับทางเดิน ที่อยู่ติดใกล้ๆกับสวนแก้วมังกรนะครับ